อนกลับขึ้นไปนะครับมัน ย้อนกลับขึ้นไปทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่สงสัยไง นะครับ นะและทีนี้ลุงมงคลคาดว่าเขาต้องกันนะครับถ้าเด็กนะครับหลุดออกไปเนี่ยนะครับมันจะต้องบอกว่าเขาเอาไปเป็นแน่แท้ นะครับมันจะต้องหลุดก็คือเอาไปปล่อยไกลๆเลยนะครับไม่ให้อะไรกินนะให้อดตายอ่ะ นะครับเอาง่ายๆนะครับให้อดตายเลยนะครับ ยาวๆๆๆไปค่ะคุณลุงอ่ะอันหนูนะครับว่างแล้วกินข้าวแล้วนะครับว่าสนมเป็ดน้อยนะครับจีเจคูเกอร์นะครับจักรพัฒน์นะครับท่านวีรพงศ์วันนี้นะก็กินลังแตนมาแน่เลยนะครับว่า นะครับไม่ได้นะครับนะ <coughs> นะครับโอมานะครับนะหัวใจสามดวงมาแล้วค่านะนั่นแหละครับจริงๆนะครับมันมีพิรุธอะไรมากมายนะครับวันนี้สบายใจอ่ะไม่ต้องไป ป๊อกตีนให้นะแต่นะครับอ๋อไม่ต้องไปบล็อกตีนให้นะแต่เลยนะครับมาฟังลุงมงคลยาวๆเวลาลุงมงคลขานะครับอุ้ยนะครับวันก่อนนะอันหนูไปบล็อกมานิ้วหงิกนิ้วงอหมดเลยค่ะนะครับนิ้วล็อกนะครับ เห็นไอ้วิปลาสแล้วมันโมโหครับพี่จักรพัฒน์นะครับวิปลาสนะครับเห็นไหมนะครับลุงมงคลคาดว่านะครับเขาไม่ได้ทำให้น้องตายทางตรงนะครับแต่อาจจะทำให้น้องตายโดยทางอ้อมนะครับ นะครับมันจะต้องไอ้พวกนั้นมันจะต้องเอาส่งเอากลับมาส่งในแบบเป็นๆนะครับคนเรานี่มันไม่ได้ตายง่ายๆนะครับ เห็นไหมล่ะนะครับอาจจะเอาส่งมากลับเป็นๆนะครับ <coughs> แล้วมันรู้ได้ยังไงนะครับว่า ในท้องน้องนะครับอาจจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเห็นไหม นะครับจำเลยอาจจะเอาให้นะครับเด็กกินก็ได้ <laughs> นะครับนะอาจจะเอาให้เด็กกินนะครับบางทีมันก็นึกสงสารนะครับเห็นไหมล่ะนะครับให้เด็กกินแต่ไม่มีน้ำเนี่ย นะครับเอาให้กินนะแต่ไม่มีน้ำนะครับมันเป็นการจงใจนะครับ เห็นไหมล่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในเวลากินเข้าไปถ้าไม่มีน้ำเนี่ยนะครับ จะทำยังไงล่ะครับมันก็ไปดูดเอาน้ำในร่างกายของเด็กอะนะครับ มันก็จะไปดูดเอาน้ำในร่างกายในกระเพาะอาหารของเด็ก นะครับ มันยิ่งทำให้เด็กตายไวขึ้น นะครับ นะครับทางนู้นเขาอาจจะให้เอาเด็กเอาน้ำให้เด็กกินก็ได้ นะครับทางที่เขาไปทำพิธีเสร็จแล้วเอามาส่งนะครับ นะครับทีนี้จำเลยมันก็คงเห็นว่านะครับต้องซื้อมาม่าไปนะพอไปดูดในน้ำในร่างกายเด็กเสร็จแล้วเห็นไหม มันก็ย่อยสลายขับถ่ายลงไปในกระเพาะขี้อะไรอย่างนี้นะครับนะมันก็มีหลายส่วนนะครับหลักฐานนี่เขาบอกว่ามีเยอะนะครับ หลักฐานนี่มีเยอะมากนะครับเขาอาจจะนะ ตรวจกระเพาะขี้ของเด็กแล้วนะครับมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตามแบบจำเลยพูดก็ได้ นะครับอาจจะมีแบบนั้นก็ได้นะครับ นะครับมีวัตถุนะครับในอุจจาระของเด็กแต่เขาไม่เปิดเผยอ่ะนะครับลุงขอตัวนะครับไปนอนก่อนนะลุงนะครับฝันดีครับทุกคนขอบคุณมากนะครับที่สั้นๆนะครับลุงลงไลฟ์แล้วนะครับก็ไปดูในกลุ่มหลังบ้านนะครับไซฟุตดีนนะครับนะบอกกับน้องชมพู่มาให้กำลังใจลุงนะครับว่า นะครับขอบคุณมากนะครับฝันดีค่ะที่อ้าวสนมรถสตอรี่อันอยู่ขี้ฟ้องเนี่ย <laughs> นะครับ นะครับคุณเนี่ย จิพาตานะครับอยู่กะลุงนะครับกะ กับแพ้คดีเพียบนะครับนะอยู่กับลุงกับแพ้คดีเพียบนะครับมันแพ้แน่นอนนะครับกับแพ้นะครับคดีเพียบนะครับ มันจะเอาที่ไหนมาชนะล่ะครับ มันไม่มีทางนะครับคนมันคิดไม่ดีนะครับ คนไม่คิดไม่ดีการกระทำมันก็ไม่ดีนะครับในเมื่อการกระทำไม่ดีนะครับแม้แต่คนรอบข้างก็ได้สิ่งไม่ดีไปด้วยนะครับลุงฝากแต่นะครับมดหีลาเต้นะครับมดหีลาเต้นะไอ้ทีนะครับนะดากดำค่า <laughs> นะครับ จริงๆนะครับไอ้พวกนี้นะครับระวังนะครับนะระวังนะครับ ระวังว่านะครับพวกนี้นะครับอยู่กับพวกนี้ระวังว่ามันจะสร้างแต่ปัญหาให้นะครับ มันจะสร้างแต่ปัญหานะครับทุกวันนี้นะครับแต่ละคนติดคดีความกันทั้งนั้นนะครับ เสียแต่เวลานะครับเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะได้ไม่คุ้มเสียไม่เชื่อคอยดูสินะครับเงินทองนะครับที่ไปใส่ร้ายพ่อแม่เขานะครับที่ได้มาจาก YouTube นะแล้วมันก็จะหมดไปกับคดีความต่างๆทั้งหมดนะครับไม่เชื่อคอยดูนะครับ